สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับ part ที่ 4 แล้วนะ กับในเรื่องของจริยธรรมนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบแล้วในกับหัวข้อที่ 13 14 15 แล้วก็ 16 นั่นเองนะครับโอเค หลังจากที่น้องๆเรียนกันมาได้ก็คือมีน้องๆทักพี่แล้วว่าค่อนข้างชอบในเรื่องของ แนวคิดแบบนี้ก็คือไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนนะก็โอเค พี่ก็ดีใจนะก็คือน้องๆก็คือเข้ามาเรียนให้ได้แล้วกันนะครับโอเคก็อวยพรให้น้องตอนนี้เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราของเราเหลืออะไรกันบ้างนะครับเราเหลือหัวข้อที่ 13 14 15 16 นะครับว่าห้ามเชื่อไสยศาสตร์ครับเราก็ต้องเชื่ออย่างมีเหตุผลนะแล้วก็ผู้ป่วยไม่ยินยอมให้การรักษาทำยังไง การรักษาให้สุดความสามารถทำยังไงนะครับแล้วก็รวมเคสดราม่าอันนี้พี่อยากจะบอกในเรื่องของรวมเคสดราม่า เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันเกี่ยวกับในเรื่องของข้อสอบความถนัดแพทย์ยังไงโอเคเดี๋ยวติดตามชมได้เลยโอเคอ่ะมาเริ่มกัน ผ่านนะครับต่อมาครับอันนี้เป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับ ห้ามไสยศาสตร์นะครับ เชื่ออย่างมีเหตุผลนะครับโอเคนะอ่ะคือในเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยหมอเนี่ย จะตอบข้อที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของไสยศาสตร์ไม่ได้นะ โอเคนะห้ามตอบเลยนะครับเช่น ให้คนไข้ไหว้พระ เดี๋ยวอาการจะดีขึ้นเนี่ย ห้ามตอบเลยนะอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าคนไข้ที่บอกว่าคนไข้ที่คนไข้ป่วยเพราะว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมไม่ได้นะหมอห้ามตอบอะไรแบบนี้นะคือมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลนั่นเนี่ยคือเอาง่ายๆแล้วแต่ไอ้พวกข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของเวรกรรมบุญบาปเนี่ยหมอจะพยายามตอบไม่ได้ถ้าน้องเจอไอ้พวกบุญบาปอะไรพวกเนี้ยช้อยข้อนั้นอ่ะให้เอาไว้ท้ายๆเลยคืออย่าไปเลือกนะประมาณนั้นให้หาข้อที่ดีกว่านั้นข้อที่พิสูจน์ได้นะครับแล้วก็เชื่ออย่างมีเหตุผลนะจริงๆไอ้เนี้ยมันก็เคยมีข้อสอบนะอย่างเช่นเอาหมอเห็นแบบว่าญาติผู้ป่วยไหว้ศาลพระภูมิหน้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยหมอรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นหมอเนี่ยก็คือ เวลาจะตอบก็คือห้ามตอบอะไรเห็นด้วยนะเขาจะได้แบบสุขภาพดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ช่วยเหลืออันนี้ไม่ได้เลยห้ามตอบประมาณนั้นครับโอเคนะผ่านนะ โอเคผู้ป่วยไม่ยินยอมให้การรักษาอันนี้จะอยู่ในสิทธิผู้ป่วย10ประการเหมือนกันนะครับ10ประการอยู่ในสิทธินะครับ โอเคนะก็อยู่1ใน10ไปแหละซึ่ง1ใน10นั้นก็คือมันจะมีความลับผู้ป่วยไปด้วยนะครับโอเคนะ หลักการมันเป็นอย่างนี้ครับพี่อธิบายให้ฟังอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาน้องไปโรงพยาบาลนะครับ น้องไปโรงพยาบาลนะ หมอเนี่ยหมอนะครับ หมอจะรักษาน้องไม่ได้เลย น้องจะต้องยินยอมให้หมอรักษานะ อันนี้คือตามหลักจริงๆนะคือน้องจะต้องยินยอมถ้าน้องไม่ยินยอมหมอไม่มีสิทธิ์จะมารักษาน้องไม่มีสิทธิ์จะมาแตะตัวน้อง โอเคนะครับคือคนไข้จะมีสิทธิ์เลือกหมอโอเคป่ะคนไข้สามารถเลือกหมอนะสมมติหมอ A รักษาไม่ดีคนไข้สามารถไปหาหมอ B ได้นะครับประมาณนี้คนไข้สามารถเลือกรักษาได้อิสระเลยนะครับอันนี้คือในอุดมคตินะแต่ในชีวิตจริงเราอาจจะเลือกได้ไม่เยอะขนาดนั้นถูกไหมครับเพราะว่าหมอแม่งน้อยประมาณนั้นถ้าน้องเปลี่ยนหมอน้องก็ต้องไปนั่งรออีกนานนะอันนี้คือของรัฐนะถ้าเป็นของเอกชนก็หมอดีๆก็คือค่ารักษาก็จะค่อนข้างแพงนะครับเนื่องจากมันต้องจองคิวไงคือหมอเก่งคนก็อยากจะรักษากับหมอเก่งแล้วก็จองคิวนานอะประมาณนั้นน้องก็เลยแบบว่าจะต้องแบบว่าเลือกหมอที่แบบว่า ถูกใจรองลงมานะครับประมาณนี้โอเคนะแต่ให้รู้ไว้ว่าหมอไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้เลยถ้าผู้ป่วยไม่ยินยอมโอเคอันเนี้ยน้องเข้าใจแหละ แต่ว่ามันมีประเด็นอันนี้ครับมันมาประมาณว่าผู้ป่วยหมดสติครับ ผู้ป่วยมาด้วยอาการหมดสติครับประมาณนั้นคำถามคือหมอจะรักษาได้ไหมก็ผู้ป่วยหมดสติอะหมอบอกว่า รักษาได้เปล่า ลังเลนะเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบเคสปกติอย่างงี้ครับ หมอก็บอกว่าขออนุญาตทำการรักษานะครับประมาณนั้นผู้ป่วยยินยอมโอเคยอมแล้วประมาณนี้ อ่ะคำถามคือแล้วถ้าผู้ป่วยหมดสติล่ะหมอรักษาได้ไหมโอเคป่ะหมอจะทำไงดี หมอบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าผู้ป่วยไม่ยอมรักษาหมอห้ามแตะตัวผู้ป่วยเนี่ย มันจะแบ่งเป็น2เคสครับถ้าผู้ป่วยหมดสติแล้วไม่อันตราย อันนี้พี่บอกดักไว้เลยนะ กับหมดสติแล้วอันตราย คำถามคือไม่อันตรายกับอันตรายแยกกันไง คำว่าไม่อันตรายเนี่ยก็คือไม่ถึงชีวิตครับ ไม่ถึงชีวิต หมายความว่าหมอถ้าหมอไม่ได้ไปช่วยอ่ะก็ไม่ได้ตายถึงชีวิต โอเคปะไม่ตายถึงชีวิตในที่นี้ก็คือ ต้องค่อนข้างปลอดภัยนะไม่ใช่แบบไม่ตายถึงชีวิตแต่ว่าเกือบตายอันนี้ก็ไม่เอานะมันจะจัดอยู่ในอันตรายนะครับโอเคนะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของอันตรายเนี่ยก็คือถ้าหมอไม่ทำอะไรคนไข้ตายแน่ๆไม่ทำอะไรคนไข้ตายชัวร์ๆโอเคนะ ถ้าเป็นกรณีนี้ผู้ป่วยไม่ยินยอมให้การรักษานะครับ ถ้าเป็นในเคสอันตรายถ้าหมอไม่ทำอะไรนะหมอสามารถรักษาได้เลย กู้ชีพได้เลยครับประมาณนั้นโดยที่ไม่ต้องให้ผู้ป่วยยินยอมโอเคนะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินครับเพราะว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวคนไข้ตายนะครับส่วนถ้าหมดสติแล้วไม่อันตรายถึงไม่ถึงชีวิตเนี่ยอันเนี้ยน้องก็แค่ปลุกคนไข้ดิหรือรอให้คนไข้ตื่นแล้วน้องก็บอกขอรักษานะอะไรเงี้ยก็ได้นะครับประมาณนั้น โอเคนะแยกออกนะประมาณนี้นะครับ ต่อนะครับ รักษาให้สุดความสามารถครับโอเคมาเป็นประเด็นแนวนี้ โอเค รักษาให้สุดความสามารถในที่นี้หมายความว่า สมมติว่าน้องรักษาผู้ป่วยอยู่นะครับ แล้วแบบว่ารักษามากี่ทีกี่ที ก็ไม่หายที ผู้ป่วยไม่ยอมมาหายทีอย่างเงี้ย คำถามคือสุดความสามารถของเราคืออะไรใช่ป่ะถ้าเป็นหมอทั่วไปเนี่ยรักษารักษาก็ไม่หายมันก็จะมีช้อยให้หมอเลือกอันแรกก็คือรักษาวิธีเดิม รักษาต่อไปก็วิธีเดิมมันไม่หายแต่มันก็ดีขึ้นก็ยังดีวะอะไรเงี้ยอันที่สองครับก็คือหา แบบหาหมอคนอื่นแล้วหาวิธีรักษาหรือปรึกษาหมอคนอื่นแล้วประมาณนี้อันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สามครับศึกษาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเอง ศึกษาความรู้เองเลยประมาณนั้นอ่ะถ้าเป็นน้องอ่ะน้องทำไง มันควรจะเป็นศึกษาความรู้ด้วยตัวเองใช่ป่ะแล้วก็เอามาปรับประยุกต์นะครับหรือว่าอาจจะไปหาหมอที่มีความสามารถหรือถนัดทางด้านนี้ก็ได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะในชีวิตจริงอาจจะเป็นอันที่หนึ่งนะครับเพราะว่าคนไข้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าตามหลักจริงๆการรักษาให้สุดความสามารถก็คือเราจะต้องบอกว่ารักษาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็หาวิธีรักษาที่ดีที่สุดถ้าไม่หายก็ต้องบอกคนไข้ตรงๆเลยครับว่าสุดความสามารถของหมอแล้ว นะให้คนไข้ไปเลือกคุณหมอที่แบบว่าสามารถให้การรักษาที่ดีกว่านี้ได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นั่นก็คือการรักษาสุดความสามารถในที่นี้ก็คือมันก็จะเป็นเคสที่แบบว่าผู้ป่วยที่แบบว่าไม่รอดแน่ๆนะครับอันนี้คือผู้ป่วยนะคือไม่รอดแน่ๆ การรักษาสุดความสามารถของหมออันนี้ที่นี้คืออะไร คือต้องรักษาให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตใหม่ได้หรือเปล่าตอบไม่ใช่นะ การที่แบบว่าคนไข้ไม่รอดแน่ๆหน้าที่ของเราคือเราจะต้องรักษาให้สุดความสามารถครับสุดความสามารถในที่นี้เขาจะเรียกว่าเป็นการรักษาแบบประคับประคองอาการให้เขาจากไปอย่างสงบนะ เขาเรียกว่าประคับประคองครับ หน้าที่ของหมอคือทำให้เขาบอกว่าคือถึงแม้ว่าจะรู้ว่ารักษายังไงก็ไม่หายก็คือจะต้องทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดจนกว่าวันที่เขาจะจากไป โอเคนะอ่ะมันก็จะมีประเด็นดราม่าเคสดราม่าเดี๋ยวพี่ไปเล่าในไออันที่16ในพวกเคสดราม่านะครับเดี๋ยวจะตัดตรงนี้เลยอันนี้คือพอ get idea นะรักษาสุดความสามารถนะครับโอเคนะเดี๋ยวพี่เสริมให้อีกนิดนึงก็คือหมออ่ะอีกอันนึงนะครับหมอคนที่เป็นหมอนะครับหมอจะไม่มองสั้นๆนะ หมอจะไม่มองอะไรที่มันสั้นๆนะครับ น้องอาจจะงงอะไรวะสั้นๆคืออย่างเช่นน้องอ่ะเป็นหมอ น้องเลือกยา น้องเลือกวิธีการรักษาแล้วก็ให้ผู้ป่วย ใช่ป่ะ ผู้ป่วยนะ แล้วผู้ป่วยกลับบ้าน คนทั่วไปจะเข้าใจว่าเนี่ยหน้าที่ของหมอจบแล้ว ความจริงไม่ใช่นะครับ หมออ่ะคือผู้ป่วยกลับบ้านแล้วหมอจะต้องนัดผู้ป่วยมาต่อนะครับมาดูอาการครับ โอเคป่ะแล้วก็ดูอาการไปเรื่อยๆในถึงระยะยาว ดังนั้น พวกที่มันเป็นเกี่ยวในเรื่องของการ choice ที่มันจะหลอกน้องก็คือ choice ที่แบบว่าพวกที่แบบว่าทำอย่างเช่นอยู่กินฉันสามีภรรยาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ย น้องอาจจะเลือกข้อนี้ใช่ป่ะสมมติถ้ามันเป็น คำตอบเขาอาจจะถามว่าน้องมีความคิดเห็นอย่างไรแต่คนที่เป็นหมอเขาจะไม่เลือกข้อนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการไม่มีใครเดือดร้อนอยู่กินฉันสามีภรรยาก็คือไม่เห็นมีใครเดือดร้อนโอเคไม่เดือดร้อนใช่ไม่ได้เดือดร้อนในระยะสั้นไง แล้วระยะยาวอ่ะอาจจะเดือดร้อนหรือเปล่าไม่รู้ใช่ป่ะหมออาจจะต้องมองระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวครับคือเอาง่ายคือหมอจะต้องคำนึงถึง ปัญหาที่อาจจะตามมาในระยะยาว โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีปัญหาในระยะสั้นอันเนี้ย หมออาจจะไม่ได้เลือกข้อนั้นโอเคป่ะเขาจะมองละเอียดมองถึงผลที่ตามมาในระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะครับอันนี้คือพี่ฝากไว้นะอันนี้จะเป็นข้อสอบที่ หลอกน้องเยอะเหมือนกันนะครับในข้อสอบพวกความถนัดแพทย์นะโอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของพวกนักการเมือง โอเคนะครับหรือว่าเป็นพวกที่มีอำนาจอะไรเงี้ยคือถ้าอันนี้คือวงเล็บนักการเมืองที่ดีนะคือเขาต้องการจะแก้ปัญหา อะไรในเชิงสังคมเนี้ยถ้าน้องเป็นหมอเงี้ยแล้วน้องมีความคิดแบบหมอเนี่ยคือจะต้องมองระยะยาวด้วยครับคือเน้นในเรื่องของยั่งยืนนะโอเคนะผ่านนะ เอาละมาถึงอันที่16แล้วเคสดราม่าของเรา อ่ะขอเริ่มเลยแล้วกันเคสดราม่าคนไข้ครับจากข้อเมื่อกี้คนไข้ครับคือตายแน่ๆเอาไงคือไม่หายแน่ๆครับ ตามหลักก็คือควรรักษาไปตามอาการให้คนไข้ดีที่สุดใช่ป่ะ เอาละแต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ ประเด็นก็คือถ้ารักษาไปเรื่อยๆมันมีค่าใช้จ่าย ประเด็นคือคนไอ้ญาติคนไข้เนี่ยไอ้ตัวดีเลย ญาติคนไข้ครับบอกว่า ให้หมอดึงไปเลยดึงท่อให้คนไข้ตายไปเลย โอเคป่ะเพราะว่าไงรักษาก็ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะให้คนญาติคนไข้บอกอนุญาตให้หมอดึงเลยคำถามคือน้องเป็นหมอน้องเป็นหมอน้องจะทำป่ะ ญาติคนไข้แม่งบอกมา โอเคป่ะ มันก็จะมีช้อยให้น้องเลือกใช่ป่ะประมาณนั้นคำตอบก็คืออ่ะพี่เอาช้อยให้น้องดีกว่า หนึ่งก็คือทำครับเพราะว่าญาติไอ้แม่งอนุญาต อันที่สองครับทำครับเพราะว่าไงก็คือไม่รอดแล้ว ยังไงคือไม่รอดเอาเตียงไปให้คนที่มีโอกาสรอดดีกว่า เอาเตียงให้คนผู้ป่วยคนอื่นนะให้คนอื่นแล้วกัน ที่แบบว่ามีโอกาสรอดมากกว่า โอเคนะอันนี้สองนะอันที่สามครับ ไม่ทำครับ บอกคนไข้ว่าญาติคนไข้ว่าถ้าอยากทำก็ทำเองดิ ทำเองดิ อยากทำก็ทำเองดิ อันที่สี่ครับไม่ทำครับ ไม่ทำครับเพราะว่ายังไม่ได้ขอผู้ป่วย ว่าผู้ป่วยยินยอมหรือเปล่าอันนี้คือเป็นแค่ญาติไง อันที่ห้าครับ ไม่ทำครับ เพราะว่า ผิดกฎหมายครับ ฐานฆ่าคน เป็นน้องตอบอะไร แน่นอน ไอเนี่ยไอทำเนี่ย ไม่ได้นะ ญาติคนไข้อนุญาตก็ไม่ได้นะมันเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับญาติอนุญาตให้ฆ่าคนคนหนึ่งไม่ได้ครับห้ามทำครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะก็คือเหมือนกับว่าต่อให้แบบว่าเจตนาที่แบบว่าเราอยากจะไปช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าเราห้ามทำให้อีกคนนึงเดือดร้อนนะไม่ได้นะ อันนี้คือไม่ทำครับเพราะญาติคนไข้บอกให้ ทำเองมันเหมือนเป็นการเสี้ยมไงคือฉันไม่ทำหรอกถ้าอยากทำก็ทำเองอันนี้เหมือนกับเป็นการเสี้ยมให้คนเขา ญาติคนไข้ถ้าญาติคนไข้ทำญาติคนไข้ก็จะผิดฐานฆ่าคนนะครับโดยที่เราสมรู้ร่วมคิดเราก็จะซวยไปด้วยนะครับ ไม่ทำเพราะว่าไม่ขออนุญาตผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยยินยอมเราจะทำหรือเปล่า ข้อ4ก็ไม่ใช่ทางที่ดีนะครับข้อที่ดีที่สุดจะเป็นข้อ5ก็คือห้ามทำโอเคนะในชีวิตจริงห้ามทำนะครับบอกเลยนะห้ามนะเพราะว่าถ้าน้องทำถือว่าเป็นการฆ่าคนนะครับต่อให้ญาติคนไข้ไม่ได้เป็นคนขอต่อให้ผู้ป่วยเป็นคนขอ ต่อให้ผู้ป่วยเป็นคนขอน้องก็ห้ามทำนะห้ามดึงนะโอเคป่ะ ต่อให้ผู้ป่วยขอเฮ้ยฉันทรมานเหลือเกินอ่ะช่วยดึงให้ผมจากไปโนไวห้ามนะครับ ห้ามทำนะมันจะมีช้อยหนึ่งที่จะทำให้น้องลังเล คือเหมือนกับว่าน้องอ่ะ ผู้ป่วยขอให้น้องดึงท่อเพื่อให้ผู้ป่วยจากไปโดยสงบนะครับ แน่นอนว่าเด็กทุกคนก็อยากจะเลือกช้อยที่แบบว่าไม่ทำถูกป่ะ แต่ว่ามันมีช้อยหนึ่งครับเป็นช้อยที่แบบว่า คือไม่ทำนะแต่ว่า เอามือผู้ป่วยอ่ะมาให้กำท่อแล้วก็บอกผู้ป่วยว่าถ้าผู้ป่วยพร้อมให้ผู้ป่วยดึงเอง ให้ผู้ป่วยดึงท่อเองเลยประมาณนี้ คำถามคือได้ไหม เราไม่ได้เป็นคนทำนะผู้ป่วยฆ่าตัวตายเองประมาณนี้อันนี้ก็คือไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะว่าคือเราไม่ได้ทำจริงอ่ะแต่ว่าเราเป็นผู้มีส่วนรู้ร่วมคิดอ่ะหรือว่ามีส่วนร่วมในการตายอ่ะคือเราก็ไม่ได้เราก็โดนนะครับเพราะนั้นก็คือถ้าเป็นเจอเคสแบบนี้คือน้องห้ามทำเลยจริงๆก็คือห้ามฆ่าคนนะครับผิดยังไงก็ผิดอ่ะฐานฆ่าคนตายต้องปล่อยให้เขาจากไปเองต่อให้เขาจะทรมานแค่ไหนก็ต้องปล่อยให้เขาจากไปเองนะครับประมาณนั้นต่อให้มีพวกญาติคนไข้มาดราม่าว่ารักษาไม่หายไม่มีเงินจ่ายอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเรานะโอเคป่ะปัญหาเราก็คือดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าแบบว่าคนไข้ไม่พอใจคนไข้สามารถเอาผู้ป่วยสามารถไป ให้จากไปอย่างสงบที่บ้านได้นะครับประมาณนั้นคือให้คนไข้ทำเรื่องถ้าอยากจะทำก็คือให้คนไข้ทำเรื่องเองนะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่ก็คือต้องรักษาผู้ป่วยให้ดีที่สุดนะเพราะว่าเขาอยู่ในภายใต้การดูแลของเราแต่ถ้าแบบว่าญาติคนไข้เนี่ยไม่เอาแล้วไม่เปลี่ยนหมอแล้วหมอคนนี้เรื่องมากเช่นเราเป็นหมอที่เรื่องมากอ่ะคนไข้ขอเปลี่ยนหมอคนไข้มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนหมอนะประมาณนั้นเราก็อย่าไปเสียใจนะเพราะว่าเราทำถือว่าเราทำหน้าที่ของเรานะครับก็คือยื้อชีวิตคนไข้ให้ได้นานที่สุดนะ ผ่านนะครับโอเคนะดราม่าที่1ผ่านไป โอเคดราม่าที่2พี่ว่าน้องน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งดราม่าที่2ก็คือเหมือนกับว่า เซ็นใบรับรองแพทย์ปลอมครับประมาณนั้น น้องก็ตอบว่าไม่ทำถูกป่ะใครก็ตอบว่าไม่ทำ เขาเรียกว่าใบอะไร ใบรับรองแพทย์อะ โอเคคือแน่นอนว่าไม่ทำครับโจทย์มันก็จะพยายามใส่เงื่อนไขมาให้น้องลังเลเช่น คนคนนี้นะ เป็นเพื่อนน้องมาตั้งแต่เด็กนะ แล้วน้องก็เคยแอบชอบเพื่อนคนนี้ด้วยนะแล้วเพื่อนคนนี้คอยช่วยเหลือน้องตลอดเวลานะ ประมาณนี้อยู่มาวันหนึ่งอ่ะเพื่อนน้องอ่ะ มาขอให้น้องซึ่งเป็นหมออ่ะเซ็นใบรับรองแพทย์ให้หน่อยเพราะว่าถ้าเพื่อนน้องเนี่ยไม่ได้ใบรับรองแพทย์จากน้องนะครับ เพื่อนน้องจะสมัครงานไม่ได้นะครับ แล้วเพื่อนน้องเนี่ยตกงานมาแล้ว7 ปีนะครับ มานี้โอเคนะครับโดยที่แบบว่าเพื่อนน้องเนี่ยมีปัญหาก็คือเป็นโรคความดันสูง ให้น้องอ่ะช่วยแก้ข้อมูลให้ความดันมันลดลงมาเนี่ยแค่แบบความดันสูงเนี่ยก็คือเกิน140นะครับ เกิน140นะเนี่ยเพื่อนขอให้น้องอ่ะช่วยลดลงมาแค่เป็น139หน่อยได้ไหมเนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย มาเนี่ย โดยที่แบบว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันแค่นิดเดียวเองอ่ะแล้วแลกกับงานเนี่ย อ่ะ เนี่ยพี่สร้างเรื่องดราม่าให้น้องอ่ะเนี่ยโอเคเป็นน้องน้องทำไงครับ เป็นเพื่อนที่สนิทมากเลยนะน้องเคยชอบเพื่อนคนนี้ด้วยนะเคยเป็นแฟนกันมาด้วยนะประมาณนี้ เอาดีเอาดีเอาไงตัดสินใจทำไงครับ จะยอมหน่อยไหมเนี่ยลดแค่นิดนึงเอง ประมาณนี้ ทำป่ะ พี่ว่าตอบยากเลยใช่ป่ะโอเคคำตอบก็คือถ้าเอาตามหลักกฎหมายคือไม่ได้นะครับ ต่อให้จะมีความสัมพันธ์หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่โอเคนะไม่ได้โอเคนะมันจะมีข้อสอบอีกแนวหนึ่งอย่างเช่นพี่มีผู้ทรงอำนาจผู้ทรงอิทธิพลมาให้หมอแบบเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ข้อมูลอะไรเงี้ยคือหมอห้ามทำนะประมาณนั้นต่อให้ผู้ทรงมีอำนาจมันจะข่มขู่อะไรก็แล้วแต่อันนี้คือในไอเดียลนะในอุดมคติก็คือห้ามทำนะครับเราตอบเพื่อให้ได้คะแนนนะในชีวิตจริงก็ไม่รู้นะตัวใครตัวมันนะ <laughs> โอเคนะเพราะนั้นก็คือห้ามทำนะครับ อันเนี้ยคำถามคือแล้วเราจะช่วยเหลือเพื่อนได้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้มันมีวิธีในเรื่องของการช่วยอยู่นะครับอย่างเช่นผลเพราะว่าผลเนี่ยมันเป็นผลที่วัดเชิงประจักษ์ใช่ปะก็คือให้น้องเนี่ยถ้าน้องอยากช่วยเพื่อนจริงๆนะน้องจะต้องทำไงก็ได้ให้ความดันของเพื่อนลดลงครับประมาณนี้ให้ความดันของเพื่อนลดลงนะโดยที่ให้เพื่อนแบบว่าจะอาจจะไปออกกำลังกายหรือว่างดกินเค็มหรืออะไรเนี่ยแล้วเราให้มาวัดใหม่อย่างเงี้ยให้ผลมันลดของมันเองโอเคแล้วอันเนี้ยคือน้องค่อยให้แบบเซ็นใบรับรองแพทย์ให้ใหม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นผลจริงๆไงประมาณนั้นโอเคแต่ว่าห้ามปลอมแปลงเอกสารใบรับรองแพทย์เด็ดขาด โอเคนะผ่านนะไอ้เคสดราม่าตรงนี้โอเคปิดท้ายด้วยเคสดราม่าสุดท้ายนะครับ เคสดราม่าที่แบบว่ารุ่นพี่หมอโดนกันเยอะนะครับ เคสดราม่าสุดท้ายนั่นก็คืออะไร เคสดราม่าของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองนะครับ คลินิกรักษาเป็นของตัวเองครับมันจะมีเยอะครับเคสดราม่าอย่างเช่น ผู้ป่วย โดนรถชน เยอะมั้งหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ากินยาเกินขนาดหรือว่า เป็นพิษอะไรเงี้ยกินยาเกินขนาดหรือเป็นพิษอะไรเงี้ยหรือว่าโดนยิงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยหรือว่าโดนแทงโดนมีดอะไรเงี้ยแล้วประเด็นก็คือน้องอ่ะ คลินิกน้องเปิดปิด 2 ทุ่มไง แล้วอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพอดีก็คือคนไข้แม่งไปโรงพยาบาลไม่ทันครับแล้วคนไข้ก็มาหา คลินิกของน้องโอเคนะ แต่คนไข้นั้นไม่มีเงิน เอาดีละเนี่ยประเด็นละแต่คนไข้โดนเอาเป็นไรโดนแทงนะโดนแทงมากันโดนแทง เป็นคนที่ไม่มีเงินแล้วกันเป็นคนที่ไม่มีบ้านไม่มีเงินแต่ผู้หวังดีเห็นว่าคนคนนี้โดนทำร้ายโดนโจรแทง อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วเขาพาคนนี้มาหาคลินิกน้องแต่ว่าคนคนนี้ไม่มีเงินเลยประมาณนี้ แล้วไอ้คนที่แบบพามามันก็หายหัวไปแล้วก็คือตอนนี้ก็คือมีแค่น้องผู้ช่วยน้องที่เป็นผู้ช่วยคลินิกนะแล้วก็มีคนคนนี้ที่เป็นแบบว่า ไม่มีเงินแต่ว่ามีแผลโดนแทง คำถามคือน้องจะรักษาไหมครับ ถ้ารักษานั้น น้องจะไม่ได้เงินแน่ๆนอนอยู่แล้ว เป็นไงครับทำไมรักษาไหมเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อน้องนะสมมติ <laughs> เข้าเนื้อจริงๆโอเค ตอบยากไหมอ่ะพี่บอกเลยกัน ถ้าเจอเคสอย่างนี้นะครับแบบมันจะมีเยอะมากเลยพี่ว่ามันจะแทงอะไรกันบ่อยขนาดนั้นก็คือเหมือนกับว่าน้องรักษาได้ตามอาการครับ ตามอาการนะคือรักษาเขาให้พ้นขีดอันตรายอ่ะ พ้นขีดอันตรายนะครับก็คือรักษาไปตามการคืออันนี้คือวงเล็บถ้าเรามีความสามารถในการรักษาได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถในการรักษาเนี่ยเราอาจจะช่วยห้ามเลือดหรืออะไรในเบื้องต้นนะแล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลนะครับประมาณนั้นโอเคนะ ประมาณนี้ต่อให้เขาไม่มีเงินเราก็ต้องรักษาก่อนนะเพราะว่าหมอคำนึงถึงชีวิตคนไข้นะครับโอเคนะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะถ้ามันเป็นแบบลักษณะแบบนี้มันก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่าทุกอย่างมันคือต้นทุนนะครับโอเคนะแต่ว่า คือเราต้องชั่งดีๆไงจรรยาบรรณวิชาชีพกับ ความ กับเรื่องของธุรกิจอ่ะคือแน่นอนว่าเราต้องเอาจรรยาบรรณก่อนนะโอเคป่ะคือต้องช่วยต่อให้แบบว่าเรารู้ว่าแม่งเข้าเนื้อเราแน่ๆเราก็ต้อง นั่นแหละถือว่าเป็นการช่วยชีวิตคนเหมือนกับว่าเงินที่น้องเสียไปถือว่าเป็นการช่วยเหลือคนนะครับประมาณนั้นโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปิดคลินิกนะครับเขาจะมีพวกชุดในเรื่องของ อุปกรณ์ช่วยชีวิตในเบื้องต้นนะครับแล้วก็เขาก็จะมีเบอร์เรียกรถพยาบาลใกล้ๆเนี่ยแปะไว้เลยเพื่อป้องกันเคสกรณีนี้โอเคนะจริงๆมันก็เป็นการป้องกันทั้งตัวคนไข้ด้วยนะเพื่อให้คนไข้สามารถไปถึงโรงพยาบาลได้แล้วก็ป้องกันตัวเราเองด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็ไม่อยากให้แบบคนไข้มาเสียชีวิตที่คลินิกเราถูกไหมครับประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือประมาณเคสดราม่าเพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้ามีคนไม่มีเงินมาให้น้องรักษาน้องรักษาเปล่าตอบรักษานะโอเคป่ะ ทั้งที่มันจะเข้าเนื้อเราโอเคป่ะ ประมาณนั้น มันจะมีเยอะอะไอ้พวกเคสที่แบบว่า อันเนี้ยของคนอะมันไม่ค่อยเห็นภาพไงถ้าเป็นเคสของน้องที่อยากเข้าสัตวแพทย์นะสัตวแพทย์มันจะเจอเยอะอะ อย่างเช่นมันจะเป็นเคสลักษณะนี้น้องเปิดคลินิกสัตว์ใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับว่า ไอ้คนเห็นหมาโดนรถชนอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าคลินิกอย่างเงี้ยแล้วให้น้องรักษาน้องหมาอย่างเงี้ยแล้วไอเนี้ยไม่มีเงินนะบอกหมาใครก็ไม่รู้เป็นหมาจรจัดเงี้ยคำถามคือน้องจะรักษาไหมหมาเงี้ยคำตอบคือหลักการเหมือนกันนะน้องต้องตอบรักษานะครับเพราะว่าคิดแบบหมอไง โอเคต่อให้เป็นหมอแล้วแต่หมอยาหมอสัตว์หมออะไรคือน้องต้องคิดแบบหมอเหมือนกันก็คือจะต้องช่วยเหลือชีวิตเขาก่อนนะทั้งที่จะเข้าเนื้อนะครับ <laughs> ประมาณนั้น โอเคนะแต่ว่าจริงๆอ่ะในชีวิตจริงมันจะมีเทคนิคในเรื่องของการ หลีกเลี่ยงเหตุการณ์พวกนี้อยู่นะครับโอเคนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะน้องจะได้เรียนรู้เองครับเข้าไปเรียนให้ได้ก่อนโอเคนะในการป้องกันเหตุการณ์พวกนี้ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันหวังว่าน้องคงจะได้ไอเดียมากขึ้นนะครับใน16หัวข้อนะ โอเควันนี้ก็ฝนหยุดตกแล้ว โอเคอ่ะน้องสามารถเอาพวกนี้ไปสามารถฝึกทำโจทย์ได้นะครับโอเคนะเพราะว่าการพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นภาพมันจะต้องเจอโจทย์จริงซึ่งแน่นอนว่าข้อสอบ ตัวอย่างที่พี่ช่วยน้องก็คือพี่มีคลิปติวให้อยู่แล้วนะครับเป็นคลิปตะลุยโจทย์ของจริยธรรมนะทั้งหมด3คลิปนะครับแนะนำว่าให้ไปดูช่วยน้องเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะส่วนอันนี้ก็คือเป็น จริยธรรมนะครับที่พูดไปแล้วแล้วก็เป็นพวก keyword ต่างๆนะโอเคนะถ้าน้องเรียนแล้วชอบนะครับพวกนี้ไอ้ที่พี่เล่ามาเนี่ยมันเป็นคอร์ส intro เป็นเนื้อหา intro นะครับถ้าน้องอยากเรียนคอร์สที่เป็นคอร์สเต็มๆจะเป็นคอร์สนี้ครับก็จะเป็นคอร์สรวมทั้งหมดเลยของความถนัดแพทย์นะครับรวมทั้งหมด3 part ซึ่งแน่นอนว่าจริยธรรมตอนนี้เสร็จแล้วนะ สามารถสั่งแยกได้นะครับก็คือสามารถสั่งทั้งหมด3 part ได้เลย นะครับหรือว่าจะสั่งแยกแต่ละ part ก็ได้นะครับก็คือจะเป็นคลิปสอนละคลิปในที่นี้จะเป็นคลิปแบบว่า ทำโจทย์ไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าให้น้องแบบว่าทำโจทย์ไปพร้อมกันเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยซึ่งจริยธรรมเนี่ยมีตั้ง5ชั่วโมงนะ ของคอร์สเนี่ยคือแค่จริยธรรมก็คือ5ชั่วโมงแล้วประมาณนั้นก็คือน้องสามารถทำข้อสอบได้จริงเต็มที่ข้อสอบที่พี่คัดมาเป็นข้อสอบที่ใกล้เคียงข้อสอบจริงมากเลยนะครับประมาณนั้นโอเคนะคือมันจะมีประเด็นดราม่าแล้วก็เป็นพวกการเมืองอะไรเยอะอะไรเงี้ยคือแล้วก็ถามว่าน้องคิดยังไงแล้วพี่ก็จะเฉลยค่อนข้างละเอียดนะครับ โอเคถ้าสนใจก็คือสามารถสั่งได้นะจะสั่งแยกหรือว่าจะสั่ง รวมกันก็ได้นะครับถ้าสั่งเหมารวมพี่บอกเลยว่าถูกมากครับไม่เกิน 1,000 อยู่แล้วประมาณนั้นเพราะว่าพี่ต้องการช่วยน้องๆนะโอเคถ้าต้องการ ไปเรียนคลิปฟรีก็คือสามารถไปเรียนก่อนได้ถ้าสนใจในคอร์สที่แบบติวพวกนี้ก่อนนะครับก็คือสามารถสั่งเพิ่มได้โอเค มันจะมีพวกความถนัดที่เป็น ไฟล์ที่เป็นฝึกโจทย์ก็มีเหมือนกันถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าน้องคงจะได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเควันนี้แค่